สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ FC แฟนคลับทุกท่านนะครับ ทางช่องเกาะติดสาวน้อยเพชรบ้านแพงลำเพลิน Official นะครับนี่ครับพี่น้องครับ ตรงข้าม มิตรแท้แท็กซี่นะครับ ตรงข้ามมิตรแท้แท็กซี่นะครับเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ตรงข้ามนะครับ ฝั่งถนนตรงข้ามนะครับ นี่ สังเกตอันสีส้มๆนี่ครับนี่เข้ามานะครับ ป้ายเบลอเลยร้านจิ้มจุ่มนะครับหมาล่าสุกี้ชาบูเนี่ยครับนี่เข้ามานี่เลยครับพี่น้องครับสำหรับค่ำนี้ เริ่ม5 โมงแลงครับ จนฮอด2 ทุ่มโดยประมาณนะครับ นี่คือเวลากรอบใหญ่นะครับเดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งนะครับแท็กซี่ วันคล้ายวันเกิดผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ที่เคารพรักนะฮะนั่นก็คือ ท่านสทจันทร์นะครับพิมพ์เข้ามาอวยพรวันเกิดให้เราได้นะครับก็ถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ที่ร่วมเลี้ยงเคียงบาส่งกำลังใจให้สาวน้อยมาตลอดนะครับบ่ว่าจะเป็นวงหนึ่งวงสองนะครับมีโปรเจกต์หยังขึ้นมานะครับท่านสทจันทร์ก็เป็นผู้ใหญ่ผู้หนึ่งนะครับ ที่คอยสนับสนุนให้กำลังใจแล้วก็ support นะครับ กับทางสาวน้อยเฮาเนาะพี่น้องก็สิได้เห็นนะครับ หนังคายอ้อแล้วก็เหมาโอ้ยพี่น้องทางสมุทรปราการเนี่ยเอ้ยสมุทรสาครเนี่ยน่าสิฮู้แล้วครับนะครับ ตอนเหมานี่โรงจนสิปิดแล้วก็ได้เหมาเพิ่มนะครับโอ้โหนี่ครับมาแล้วนะฮะสุดยอดนะครับ จัดหนักจัดเต็มนะครับ ครบแล้วครับโอเคนะครับนี่ครับเรามาแล้ว
เมื่อกี้เอารถมาจอดตรงนี้มาจอดตรงนี้ไปที่นั่งตู้รถ
เออจังจอด เดี๋ยวนี่พี่น้องเบิ่งก่อนนี่เขาก็ถ่ายมาทางเขานะครับนี่เป็นแท็กซี่ครับ โอ้ร้านยาวเลยครับ นี่เป็นโต๊ะจีน สุดยอด โอ้ครับเริ่มแล้วครับ ชมฟรีนะครับ แล้วก็ไลฟ์สดให้ชมฟรีนะครับ ทั่วโลกสำหรับมื้อนี้นะครับเต็มระบบเต็มรูปแบบนะครับ mix โดยอาจารย์ปืดปอดแตกนะครับนี่สวัสดีครับอาจารย์ครับ เดี๋ยวมาหยังเนี่ยนี่ไหมจะมาหยังนี่ไหมไม่นาที่เจ้าคนนี้นี่
นี่ละหน้าที่ที่แท้จริง
ฮะ
นี่ละหน้าที่ที่แท้
โอ้นี่มันทินนะครับ ทินอภพนะครับ ล่มมาล่มแล้วนี่สิล่มเลยนี่ <laughs> อันนี้เฮ็ดเล่นหรือเฮ็ดอีหลี
เฮ็ดอีหลี
โอ้ยนี่แม่โอ้ โอ้ย ลมมามันสิบ่ล่มบ่หัวหน้า
อุ้ยมันบ่ล้ม
โอ้ยบ่เหลือดอก เจ้าก็คนเฮ็ดไปเลยเว้ย
ที่จริงมันสิมีเหล็กไปนี่
ใส่แล้ว
เอา ยกนี่ล่ะ
นี่ครับ ระบบไฟ นะครับ ระบบไฟแสงสีจอ LED วันนี้นะครับ เต็มร้อยนะครับ พี่น้องมาเบิ่งกันนะครับเด้อ เออ
โอ้ยนี่อะไร
คนละครับ
เบาๆนึงไหม
ทางเขาตรงทางกันมาเลยนะครับ
1 2 3 4 5 6 7เสื้อผ้าไหน
โอ้ย ตัวหนอนไหม เอามาหน่อยพูด
2 3 4 5 6 7นั่นวะ จำได้ว่าเป็นอะไร
โอ้ย ตัวหนอนบักหลายหนึงเดี๋ยวมาเลี้ยงให้ไหมดอก มันบ่สิไปอยู่มึงเนี่ยเฮ็ดคือเฮ็ดเหรียญโอ้ย <laughs> เที่ยวก็ได้เนาะ <laughs> มันคือสิอยู่ไม่ล่มมากก็ไปตัวเดี๋ยวมันสิไปขนมาดอกนั่น บักหลายหนึง อันตู้นี่เพิ่นเอาขึ้นสูงๆนี่ต้องปีนขึ้นไปฟังบ่เรื่องไหน
ใส่ความสามารถในการฟัง
พุ่นจอพุ่น เออเรื่อยอยู่พุ่น เดี๋ยวก็สิไป อันนี้อีกนะครับ หน้าตู้ก็สิมี ตะแกรงอีกนะครับ สั่งปั๊มตะแกรงนะครับ อาจารย์สั่งครับนี่พี่น้องครับ พี่น้องว่าหัวมันเป็นคนโลนเนาะเพราะว่า มาเศร้านี่บ่ทันได้ใส่ตัวนี้นะครับนี่ ชุดแต่งนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ เออ ยังสั่งมาเพิ่มนะครับสำหรับชุดแต่งหัวมันบ่ได้โหลนครับพรีเมียม ในใจนี่ อยากให้มันเป็นตัวนี้เบิดขั้นแหละมันทำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวขากระจกขาหยังนะครับก็เสริมเติมแต่งไปเรื่อย แต่ตอนนี้ก็ ซ้ำ99.99แล้วเรื่องคุณภาพก็เต็มร้อยแล้วล่ะครับ อันนั้นก็ความงามความแต่งไปเนี่ยว่ากันไปอีกนะครับ จุดหนึ่งนะครับ การแต่งการหยังนะฮะ นี่ครับด้านหลังนะครับLED จะเป็นห้อยนะครับห้อยล่าวนะครับเนี่ย จอ LED ห้อยบนราวนะครับ 0619393915 ครับ กิงกลังกันได้เลยครับ สอบถาม กะสอบถามราคากัน เบื้องต้นได้เลยครับไกลๆนะครับ ติดปัญหาอีหยังจังใดนะครับ เพราะว่ารถแห่เราก็สามารถรับเป็นกะได้เนาะ3 ชั่วโมงแหน่4 ชั่วโมง5 ชั่วโมงนะครับต่อเวลาเป็นราคาพิเศษอยู่นะครับตอนนี้ครับ คันเล่นยามคืนนี่สิได้เปรียบพี่น้องผมสิเว้าสู่ฟังเล่นยามคืนนี่สิได้เบิ่งแสงสีเต็มร้อยโดยบ่มีการเพิ่มราคาอิหยังเดะ บ่มีการเพิ่มราคาอิหยังใดๆทั้งสิ้นเลยล่ะ สำหรับ เล่นยามวันนี่เอ๊ย อั่น เล่นยามคืนน่ะ นี่เดี๋ยวก็กางบังอายบัดนี้โอ้งาม พู้นน่ะ เห็นบ่ครับเวทีมันสิยืดขึ้นได้นะครับหลังคาเวทีพี่น้องเห็นบ่ครับหลังคาเวทีตรงเนี้ยมันจะยืดขึ้นไปได้แล้วมันสิเฮ็ดให้เราเห็นนักดนตรีนะครับ จะทำให้เรามองเห็นนักดนตรีนะครับแล้วก็นักดนตรีกับนัก แสดงศิลปินก็ ชัดเจนนะครับ ก็บ่เขาเอิ้นว่าบ่อึดอัด เนี่ยข้างหลังก็เป็นโล่งแหน่ก็โอเคนะครับ บู๊ ระบบไฟ นี่เราก็สิเซตในส่วนของกราฟิกนะครับ เวทีหมอลำว่าส่ำนี้แหล้วยามถ่ายคลิปมันจั่งง่ายย่างอ้อมคราวเดียวก็อ้อมแล้ว วงใหญ่เทื่อสิแล้ว โอ้ยอันนี้ใหม่เลยบ่นี่ ใหม่เลยบ่นี่ ป๊าด
ไม่กรุงเทพ
โอ้ยหอมขี้เก๊กเลยว่ะ ป๊าด อันนี้เขาเอิ้นหยังเกาะบาร์บีม
LED บาร์
มีเหล้ามีเบียร์บ่ ไม่มีแต่บาร์
นี่เราเบียร์
โอ้
คนเลี้ยง
พู้นล่ะ สุดยอดนั่นท่านสทจันทร์ครับมาแล้วอ้าวพี่น้องครับ พ้อกันในคลิปใหม่โอ้ตื่นเต้นอยู่คันว่าพี่น้องก็เอาเงินมายืมแหน่ติอ้าวพ้อกันมาแลงครับ